เอาไปมากคงจะเอาซื้อแต่ของ
เจอแล้วเจอหมดแล้วครับ
ขอเชิญหมายเลข สี่ ศูนย์
หัวกับมาเจเล่าไปแล้ว
นั่นแหละ
นี่แหละทีมงานนี่แหละ
ผู้ปกครอง เปิดบัญชีร่วมด้วยเพื่อที่จะ ช่วยดูแลให้ เงินก้อนนี้ เป็นทุนการศึกษาของลูก นะครับแล้วก็ลูกก็จะได้ใช้ เมื่อถึงวัยอันควรนะครับ ก็ดูแลช่วยกันดูแลช่วยกัน
คือ
เราต้องลบการเป่า มีโมบาย
ขอเชิญหมายเลข
เราเดี๋ยวเราไปเปิดดูได้กลับหน้าหลักไป
ครับ ครับ
ถามมาถึงตรงนี้แล้วก็คืออยาก นี่แล้วก็ยืนยัน
โชว์อย่างนี้สิลูกจะได้
อืม
ธนาคารไม่ต้องเปิด
เออโชว์โชว์ ครับ
แล้วจะเก็บของออกวันไหน
อีก สองสามวันนี้แหละครับ
มันเกินกำหนดนะครับสองสามวัน
สองสามวัน
คือหลังจากนั้นถ้าจะเบิกเงินก็พ่อก็ต้องมาเบิกให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นงี้แล้วสบายใจยังครับ
สบายใจครับผม
ทำไมไม่เอาแม่มาเข้าชื่อด้วย อันนี้
ก็คงจะเป็นของท่านสุดท้ายนะคะก่อนจะไปจากกัน
แล้วต่อจาก
ไม่มีครับ
สบายใจแล้ววันนี้เอาวันนี้มาทำอะไรพี่วันนี้ที่มาที่เนี่ย
ก็มาโอนบัญชีที่สัญญากันไว้ครับ
ครับ แล้วให้ใครเท่าไหร่บ้าง
ให้ที่ให้น้องทูบล้านหนึ่งให้ น้องฟิล์ม ห้าแสนครับ ให้คืนของผม ล้านห้าครับ
ครับ เออกรณีตกเงินเนี่ยตกลงกันว่าให้ลูกสาวหนึ่งล้าน
ครับ
ลูกชายห้าแสนคนกลาง
ครับ ครับผม
แล้วให้คุณพ่อ
ล้านห้าครับ
ล้านล้านหกทีแรกว่าให้ล้านหก
ไม่ไม่ คืนให้แฟนแล้วครับอีกแสนหนึ่งครับ
อ๋อหมายถึงว่ากรณีสุดท้ายโอนให้ล้านห้า
อ๋อครับ
ครับผม
ทีนี้เราสบายใจเราพึงพอใจในลักษณะเงื่อนไขนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับพอใจแล้วครับ
ครับ
แล้วเหลือหนึ่งแสนให้ใครพี่
คืนให้แฟนอีกครับ
อ๋อหนึ่งแสนให้แฟนด้วย
คือแฟนบอกว่ายังไงหนึ่งแสนที่เอาไปนี่ก็ไป
เอาไว้ไว้ไว้ใช้เวลาจำเป็นครับ
ใช้ส่วนไหนยังไง
อืม
ครับ
โอเคครับ
แล้วจากนี้เราจะไปไหนในเมื่อเขาไม่ให้เราอยู่บ้านแล้วเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ ครับแล้ว
ค่ะมันเป็นเรื่องของอนาคต แต่สำหรับตอนนี้มันก็ต่างคนต่างร้อนก็ต้องห่างกันไปก่อน
ต้องห่างกันไปก่อน
ค่ะ
ก็คือทองสองบาทได้คืนแล้วนะ
ค่ะ นะคะได้คืนทุกอย่างให้เขาแล้วในสิ่งที่เมื่อเขาอยากได้ก็ให้เขาไปค่ะเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทีแรกเราได้แสดงเจตจำนงไหมว่าจะลงชื่อร่วมกับลูกสาวลูกชาย
ไม่ค่ะแล้วแต่เขา
อ๋อ
การตัดสินใจของเขา ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากมายค่ะ
อ๋อ คือเราก็ยินยอมพร้อมใจที่จะให้ดำเนินการตามนั้นเพื่อความสบายใจของเขา
ค่ะ เพื่อความสบายใจของเขาค่ะ
ครับแล้วที่ขอเงิน แฟนที่จะเป็นอดีตเนี่ยกลับมาหนึ่งแสนเนี่ยเราคิดว่าจะมาทำอะไรใช้ยังไงครับ
ก็ไว้ใช้ลูกไปโรงเรียนไงคะต้องมีลูกรับผิดชอบไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหน
อ๋อ อืม
ใช่ไหมคะ เมื่อเขาไปไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนแล้วเวลาจำเป็นเราก็ต้องใช้
ทำ
ลูกก็ยังเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อ ทำไมต้องหนึ่งแสนกลับมาเนี่ยไม่ลูกมีบัญชีสองธนาคารอยู่แล้ว
ก็ยังเบิกไม่ได้ไงคะ
อ๋อ
ต้องอีกนานอ่ะลูกถึงจะเบิกได้ คนละสองสามปีเนาะ
ครับ
เงินแสนหนึ่งก็จะได้ใช้ประทังชีวิตพอลูกได้ไปโรงเรียน
ถือว่าตอนนี้สบายใจแล้วนะ
ค่ะ
ที่แก้ปัญหานี้ไปได้
ค่ะ
โอเค